อ้าวอ้าวอ้าวเฮ็ดหยังอะน่ะ
โอ้ยเกียเห็ดแล้วเนาะ
โอ้ยพ่ออีแม่
เห็ดละโงกเหลือง
อาดโถสุดยอดเลยเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับเอาเตรียมตัวเก็บเอา
โอ
เก็บโหลดบาด้
ย ฝนก็ตกดินเด้อจ้ะ
เห็ดงามแฮง
เป็นเห็ดละโงกเหลืองเนาะจ้ะ
จูมเบิดคือดอกเลยบาดนี้
เมื่อวานกำลังเป็นไข่บ่อ้าย
แม่นบ่เห็นเนาะ
แม่นมาอยู่เนาะ
ครับ มาพอแล้วครับบาด
ฝนก็ตกลิ้นเนาะจ้ะ
บ่ลิ้นแล้วแห้งเติบอยู่
เป็นเห็ดละโงกแดงดงบ่
แดงดง
เพิ่นนี่คือออกเนาะ
ออกเนี่ย
เอ
โอ้
้
ย
ยจูม คักเนาะจ้ะ
คะแนนเต็ม10ได้100เลยนี่
อื้องอยงอยเห็ดตะไคร้
ดอกงามครับ ตะไคร้ขาวเด้อครับ
ปิ้งตำป่นหน่อย
หอมหอม
พี่จูมเพิ่นอ่ะ
ปนใส่แมงจีโปมเข้ากันดีนักแลครับผม
โอ้
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเปิดออกเปิดออกดีๆให้เป็นไงเบิ้ง
ย เห็ดละโงก เห็ดละโงกเด้อจ้ะ
เอาลำมาศูนย์ครับอัน เมขลาเพิ่นมาหล่อแก้วครับมื้อนี้ โดยแล้วขะน้อยโดยแล้วอย่าห้องแห้งหลาย
เออ
บ่ดังมื้อนี้บ่ดังพ่อมือละบ่ ตึกตังตึกตังเลยมื้อนี้
มื้อนี้มือดังบ่อ้าย้
โอ ยคักคักคัก
ดูบ่ได้แล้วจ้ะมืดแฮง
ดูบ่ได้ มืดแห้งครับผม เมขลาเพิ่นออกมาหล่อแก้วน้ำแน่มื้อนี้
แต่ว่าก็บ่ทันค่ำดอกเนาะจ้ะ
บ่ทันค่ำเด้อครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายเนาะ
ประมาณ
ถึงบ่น้องเพ็ญ
บ่ถึงดอก
บ่ถึงเนาะ ประมาณเที่ยงนี่แหละเนาะ ครับบ่ถึงเที่ยงนี่แหละครับประมาณเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเข้าป่าแต่เช้าแต่เช้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมพิกัดไม้ก็อยู่ บ้านสังหอมครับผมหมู่7ตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมมื้อนี้พาขึ้นมาป่าบนคือเก่าเนาะ
จ้ะ จ้ะมาพ้อกันในวันที่19พฤษภาคมพ.ศ. 2568เด้อจ้ะ
ครับมื้อนี้ครับไปลุ้นไปชมน้ำลุงน้ำหลานอีกครับว่าสิมีเห็ดหยังแหน่เนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
ครับผม ให้ไปลุงในบ้านเป็นบ้านในสวนแน่เด้อครับพา FC เบิดทุกท่านคนเข้าป่าหาเห็ดเนาะ
จ้ะ
ไปเลยครับ
ไปเลยจ้า
ครับผมไปนี่ละข้างย่างไปเลย
เป็นเห็ดบดดินเด้อจ้ะ
ครับ
ดอกยังใหม่ๆเลยเนาะจ้ะ
เข้าไม้แหลกเข้าไม้เห็ดบดดินครับผม
นี่อายดอกนึง ปาดขา นี่อายดอกนึง ท้องพุ่นตัวนี้ ดอกยังใหม่ๆเลยเนาะจ้ะ จุ่มนี่ก็หลายดอกอยู่เด้อจ้ะ
ดอกบ่ใหญ่ปานใดจุ่ม
แม่
อู้คู่นั้นงามแฮะ
ไหน นี่อ้าย ดอกยังสวยๆเลยนะจ๊ะ นี่อ้าย
เก็บเลย โอ้บ่ได้แล้วน้องเพื่อนดอกใหญ่
นี่ขา พี่อ้าย นี่ดอกนึง
คุณน้องเพื่อนต้นหนาว
เจ๊ ดอกงามเด้อจ้ะ ตัดขาดังจิบๆเลย ตัวนี้ก็ลายดอกเด้อจ้ะ
โอ้ยทางใต้มันก็งามครับผม เดี๋ยวลูกหลานสิเอาให้เบิ่งความงามความอลังการเพิ่น
จุ่มนี่
งามคักเลย
นี่นะขาเป็นขา
ม้วนนี้ได้บ่
ได้
ต่อมาทางนี้ครับ
จุ่ม บ่กิน อ้าย
นกคอบ่เหาะ
ของม่วนเนาะ ดอกนี่ สีเพิ่นนะจ๊ะ
ตัวนี้ออกใหม่ครับผม ใหม่
ดอกนี่ เห็ดมื้อนี้เริ่มห่างกว่าเมื่อวานเนาะจ้ะ
ได้บ่
ได้จ้ะ
ได้อยู่เด้อครับ เป็นเห็ดยอดนิยมแน่อยู่ครับผม
แดงขาหลายเด้อจ้ะ อุ้ย ขา
ครับผม มาพ้อเรื่องใหญ่
นี่ มีอายดอกนี่
เก็บเลยก็ได้ ยังอยู่ครับผม
หวานเด้อจ้ะ
ครับ หลายดอกอยู่ครับ เก็บเห็ดงามๆ นำลูกนำหลานเด้อมื้อนี้
บ่ฮู้ว่าสิโชคสิหมานเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ
แม่นครับ หาไปเรื่อย
ๆ ไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ
ครับ โอ้ย ดอกน้อย นี่ นี่ นี่
อ๋อ ยังไงอยู่หน่อยเนาะ พี่อ้าย อ้าย ทางพี่ก่อน หลายดอกอยู่เด้นี่
บ่เห็น
อันนี้ถุงเหมือก ดอกเนาะ
เอานำกันเลยบ่
เอานำกันเลย เอานำกันเลยบาดนี้
ตัวนี้เห็ดเผิ้งเมือกเด้อครับ
แซ่บคือกันเด้อจ้ะ
ครับ เห็ดเผิ้งเมือก
อ๋อ มีดอกน้อยเนาะ เอาบ่ได้จ่อยดอกน้อย
เป็นลาเนาะ
เอาจ้ะ นี่อ้าย เอาเลย
เผิ้งเมือกเนาะ
เผิ้งเมือก แกงแซ่บคือกัน
เมื่อวานคือบ่เบิ่ง
เมื่อวานบ่ได้เบิ่ง โอ้ จุ่มใหญ่ตัวละ
จุ่มใหญ่ยังวะ
เผิ้งเมือก
ได้บ่
ได้
นี่ดอกหนึ่ง ได้บ่ดอกใหญ่นี่
ได้จ้ะ ขายังแข็งอยู่ โอ้ จุ่มใหญ่คัก ดอกนี้ก็
เอาโลด นี่ดอกน้อย
ถึงอันนี้บ่ต่อ
คืออยู่ โอ้ ออกเดินไหนเด้อพี่กับแม่
นี่เอาใหม่นี่อ่ะ
เฮ้ย ฮะ นี่ทางไหน
เอานำกัน พูน พูนอ้าย
พูน เห็นเลย
เห็นบ่
เห็น
ปาด หัวคือเหลืองแต่
ดอกใหม่ครับ เด้อครับ
แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะ
ครับ พอกินอยู่ ดอกหนึ่ง
บ่เห็นได้บ่
บ่เห็น ได้แต่ว่าลังเล ลังเลอยู่
กองนกเด้อจ้ะ
เข้าป่าเห็ดองนกครับบาด
บานใหม่เนาะจ้ะ
บานแข็ง
จุ่มลายดอกเนาะจ้ะ
นี่ครับ
บานใหม่เด้อจ้ะ บานแข็ง
พุ่นดอกหนึ่ง หกแหน่จักหน่อยเด้อครับ เก็บมาเลยแม่
เอาบ่ได้ ดูนี่เนาะจ้ะ
พอได้เล่มเนาะ
แม่นจ้ะ เขียวที่
เปิดใบตองลมทวนเลย
หามันอยู่ตื่นเนาะจ้ะ
ครับ
บานใหม่เด้อจ้ะ มีดอกหน่อยอ้าย
บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้ โอ้ย จูม คักเนาะจ้ะ
คะแนนเต็ม 10 ได้ 100 เลย
อื้อ งอยงอย
โพดโพเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
แต่ละดอกแต่ละจูม
ยังคักอยู่เนาะ
ความงามบ่ได้แพ้เพิ่นไผเด้อครับ องค์นกนี่
บานใหม่ แต่ละดอกเนาะจ้ะ ตะไคร้
ดอกงามครับ ตะไคร้ขาวเด้อครับ
ปิ้งตำป่นเนาะ
หอมหอม
พี่จุ่มเพิ่นอ่ะ
ป่นใส่แมงจีโปมเข้ากันดีนักแลครับผม ตัวนี้เป็นองค์นกครับผม ออกป่าเดียวกัน แต่ว่าคนละฮ่ม คล้ายๆ กันเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
เบิ่งบ่คักว่าแต่เห็ดตะไคร้เด้อครับ
จะมัก จุ่มเนาะ มาเอาจูมเพิ่น
งาม งามอีหลีครับ เห็ดอันนี้ ขาวงาม หนานวลนวล เต็มกระตาจ้ะ โอ้ย จะเป็นนวลคักนวลแน่ งามคัก
ขา
สู่คนครับ อยู่เด้อครับ เห็ดนี่ก็ดี
ปาด บาน
เก็บมาหลายมื้อแล้วเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจะบานใหม่เด้อจ้ะ
พุ่นดอกหนึ่ง จูมเพิ่น
ไปละ
นี่ บ่เห็นบ่
เห็น
ระวังล้มเนี่ยล่ะ ใหม่ๆ พุ่นดอกหนึ่ง ไปย่างเลย นั่นละ นั่นละ นี่ งามๆ เลย ลงมาผมเห็ดผึ้งหวานคือเก่าครับผม
มาหาไปทันทั่วเนาะจ้ะ
ครับ ไปเอาเห็ดองค์นกก่อน ใกล้ๆ กันล่ะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แม่นดอกหนึ่งเนาะ
เออ
ข้างหลังน้องเพ็ญอีกดอกหนึ่ง
เนี่ย นั่นเดี๋ยวอีกสอง
น่ะ
พาไปเอาเห็ดผึ้งเขาหน่อย
ข้าวน้อยก็ออกบ่
แม่นเนาะ
เอาเห็ดผึ้งเขาดงหน่อยครับผม
สอดหน่อยอยู่แต่ดอกใหญ่หน่อย
น้อยสมบูรณ์เพิ่น
แม่นจ้ะ
พุ่นดอกหนึ่ง
นี่ดอกนึง
เดี๋ยวตายอยู่หันละ
ดอกนี่ พอดีแกงแสบเนาะจ้ะ
นี่
ปาดดอก บุ้ยค่ะ เบิ่งคูนี่เด้อจ้ะ
คูงาม งัวงามคูพุ่นนะตัวนี้เฮ็ดงามคูครับผม ลูกเพิ่น
ว้าวเต็มตาจ่อย
เอาดอกนี้เลย แม่หาน
เป็นไง กำลังงามเลยเนาะจ้ะ
ตัวนี้เฮ็ดเพิ่งเมือกครับผม แดงเมือก
แกงแสบคือกันเด้อจ้ะ
ครับ
บ่แพ้หมู่เนาะจ้ะ
แต่ว่าจะใส่สมหลายเพิ่น ตัวนี้อยากสมน้อยๆหนึ่งติดสมน้อยหนึ่งครับผม แต่ก็แซ่บคือเก่าบ่เอาดอกอีแม่ดอกนี่ปูนเอาดอกบ่ เอาออกน้ำกันเดี๋ยวก็เผ็ดอ่ะเพิ่งหวาน เอา
เต็ม
กระตาแรก กระตาแรกครับผมกระตาสอง
บ้านมีปะดอก ปาดคือมาสีงามแท้
แดงลังแตกเด้อครับ
มีอ่านเฮ็ดบดนี่ได้
เอามาเลยก็ได้อีแม่
ไปเอาเฮ็ดผึ่งแดงลังแตก นี่คือนี่เนาะจ้ะ
กำลังงามเนาะ
แม่น เหมือนอ้ายตาที่สองทำงานเด้อจ้ะปื๊ดจีเนาะจ้ะ
สีงามครับยังว่า สวยใส แดงจึงครึ่ง เนาะมาหอดจุ่มเพิ่นเลยบาด จุ่มที่เพิ่น ดอกงาม
ดอกงามค่ะหน่อยเนาะ
โอ้ สมบูรณ์คัก
ดอก จะให้เงานี่อ้าย
ได้บ่ อู้ได้อยู่เด้อน่ะ
ได้จ้ะ เอาบ่ได้
ก็พอแล้วครับ
จะตกดินเนาะจ้ะ
บ่ลิ้นแล้วแห้งเติบอยู่
เป็นเห็ดละโงกแดงดงบ่
แดงดง
เพิ่นนี่คือออกเนาะ
ออกเนี่ย
อีกเงิน
เมินแน่เด้อครับจักหน่อยมื้อนี้ โอ้มันงามเนาะ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ็ดหยังอะน่ะ
อ้ายเกียเฮ็ดแล้วเนาะ
โอ้ยพ่ออีแม่
เฮ็ดละโงกเหลือง
ฮัดโถ สุดยอดแล้วเนาะน้องเพชรเนาะ
นี่อันจ้ะ
ครับเอาเตรียมตัวเก็บ เอา เก็บโลดบาด
ฝนก็ตกดินเด้อจ้ะ
เห็ดงามแฮง
เป็นเห็ดละโงกเหลืองเนาะจ้ะ
จูมเบิดคือดอกเลยบาดนี้
เมื่อวานกำลังเป็นไข่บ่อ้าย
แม่นบ่เห็นเนาะ
แม่นมาอยู่เนาะ
ครับ โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามาซอยอยู่ซอยสู้มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม
เปื้อนแน่เด้อจ้ะ
ครับเปื้อนแน่จักหน่อย ฝนกะตกแห้งเติบอยู่
ฝนตกเติบเนาะ
ต้องก็อาจสิไล่ได้ครับผม
ก็สิถ่ายคลิปได้ส่ำใดเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ถ้ามันฝนตกแห้งก็ได้บ่ยาวเด้อจ้ะ
ฝนลงเม็ดแห้งก็สิได้
ได้น้อย
ครับ
แต่ว่าถ่ายบ่ได้เนาะจ้ะ
ครับ
มาเห็นเห็ดละโงกขาวเด้อจ้ะมื้อนี้คือจังสิคือๆหน่อย เห็ดละโงก โอ้ยค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองเด้อจ้ะ
รถดินเด้อครับ โอ้เป็นเหงาเลย
เห็ดผึ้งแดง
เป็นตัวข้ามสีแก๊บเลยเนาะ เข้มเลยครับ
ผึ้งเหลืองเนาะจ้ะ โอ้ย ฟ้าฮ้อง
ฟ้าเล่นกลแล้วครับบาดนี้
ตาย้านเนาะ
ย้านนี่
ใช่ล่ะ ดอกบานนี่เอาไว้เนาะ
เอาได้ดอกบาน ไปเฮ็ดเสื้อเฮ็ดแนวครับผม
เฮ็ดดิน
ใกล้อยู่ฝนถอยแล้วเนาะ
จ้ะ องค์นกเด้อจ้ะ
งามเนาะ
เฮ้ย จูมนี่เนาะ
แข็งบ่อีแม่
แข็งเด้อจ้ะ ตัวฟ้า
ขาเป็นดง
ดอกนี้เอาบ่ได้เด้อจ้ะ อุ้ย พุ่นน่ะ
งามครับผม
แดงขาลาย ละโงกแดงดง
ดอกบานบ่เอาเด้อครับ ช่วงฟูแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดผึ้งแดงขาลายดอก
ปุ๊บปุ๊เนาะน้องเพิ่น
แม่นจ้ะ
แน่ โอ้ย มันคือออกหน่อยแท้เนาะอีแม่เนาะ
แม่น
ดอกเดียวคอหลอ
จูบขึ้นมาจ้ะ
แข็งบ่อีแม่
แข็ง
แข็งอยู่จังหวะ
เอ้ย ขา
เปิดเบิ่งอีแม่ เปิดเบิ่ง เปิดออก เปิดออกดีๆ ให้แม่เบิ่ง
ละโงกเด้อจ้ะ
เอาลำมาศูนย์ครับ อันเมขลาเพิ่นมาหล่อแก้วครับมื้อนี้ โดยแล้วขาน้อย โดยแล้ว อย่าฮ้องแฮงหลาย
เออ
บ่ดังมื้อนี้บ่ดังพอมื้อละ <laughs> ตึกตังตึกตังเลยมื้อนี้
มื้อนี้มื้อดังบ่
โอ้ย คักคักคัก
บ่ดังมื้อนี้
โอ้ย
บ่ดังมื้อนี้ บ่มีมื้อดังดอก
ฟ้าฮ้องแฮงเด้อครับ ต้องขอโทษขออภัยเอฟซีนำครับผม
ลงนกบ้าขา
ครับ ตอนนี้ก็ฝนแฮงครับผม ฟ้าฮ้องขนาดเลยบาดนี้ ลูกหลานก็สิหาออกไปหารถแล้วครับ หาไปเรื่อยๆ บ่ไหวแล้ว <laughs> แต่ว่าจักสิพ้อเห็ดอีกจักบ่ครับผม เพราะว่ามืดแฮง ป่าเริ่มมืดแล้วครับนี่ แต่ว่าก็พอเห็นอยู่ คันมันดอกงามดอกใหญ่ ฝนแฮงแฮงครับ หาไรอวยแล้วเด้อครับ บาดนี้ก็สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่หาออกไปรถพุ้นละครับ บาดนี้ นี่ว่าน้องเพ็ญ เอิ้นกันสิบ่ได้ยินแล้วครับ ตอนนี้ ก็สู้เต็มที่อยู่ครับผม ฝนตกฟ้าฮ้องก็ลุยอยู่มื้อนี้ ว่ามันเฮ็ดคักหลายเติบอยู่ <laughs> เอ๊ะ เปียกเบิดแล้วตอนนี้ครับ นี่สองดอกนี่ สองดอกงามๆเลยครับนี่
ว่าสิปิดคลิปเมือเนาะ
ครับ ก็สิปิดคลิปเมือเด้อครับบัดนี้
อุ้ย สู้บ่ได้แล้วจ้ะ มืดแฮง
มืดแฮงครับผม เมขลาเพิ่นออกมาล่อแก้วนำแน่มื้อนี้
แต่ว่าก็บ่ทันค่ำดอกเนาะจ้ะ
บ่ทันค่ำเด้อครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายเนาะ ถึงบ่น้องเพ็ญ
บ่ถึงเนาะ
บ่ถึงเนาะ ประมาณเที่ยงนี่แหละเนาะ กับบ่ถึงเที่ยงนี่แหละครับ ประมาณเอา เอาอีแม่ เปียกแล้วละมื้อนี้
จ้ะ ลูกหลานกะขอออกจากป่าก่อนเด้อจ้ะ จ้ะ ลูกหลานกะขอออกจากป่าก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่ามันมืดแฮงเนาะจ้ะ
แม่นครับ
หาเห็ดก็บ่เห็น
บ่ได้ยิน <laughs> เอา เว้าเลยบาดนี้ ครับ เห็ดมื้อนี้ก็
กะโชคหมานส่ำนี้เด้อจ้ะ
ครับ
เพราะว่าฝนกะตกแฮงกะมืด แนมหาเห็ดกะบ่เห็นเนาะจ้ะ
ครับ มืด อากาศสิมืดครับผม
แม่นจ้ะ
ข้างในมืดแฮง
เนาะจ้ะ
ครับ
แต่ว่าเห็ดกะเห็นเรื่อยๆอยู่เนาะจ้ะ
ครับ
แต่ว่าก็หาบ่ได้ สู้ฝนบ่ได้จ้ะ สู้ฝนสู้ฟ้าบ่ได้เด้อจ้ะมื้อนี้
ครับ
จ้ะ ลูกหลานกะโชคหมานส่ำนี้เด้อจ้ะ
ครับผม
จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่นำครับ ขอบพระคุณทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนจะลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนครับผม อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ